สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวอัปเดตความเคลื่อนไหวไร่ละ หนึ่งพัน บาทของเราต่อนะพี่น้องชาวนาเกษตรกรเรานะคะมีท่านใดยังไม่ได้อัปเดตสถานะนะคะลองเข้าไปคลิกดูที่ลิงก์นะคลิปเมื่อวานได้ทำไปแล้วเนาะอ่าลองไปดูสถานะการจ่ายเงินของตัวเองนะคะว่าตอนนี้ขึ้นอะไรอยู่เนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับไร่ละ หนึ่งพัน นะคะทางอ่าธกสนะคะเขาจะนัดประชุมบอร์ดเนาะในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เรามาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวนาคนนี้ด้วยนะคะเริ่มเลยค่ะในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมาเนาะทุกคนคงจะทราบกันดีนะคะว่าครม.เขามีมติอนุมัติแล้วนะคะเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคนค่ะนะคะหรือว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เนาะซึ่งธกสเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องจ่ายให้ก็ประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะนะซึ่งมีความคืบหน้าดังนี้ค่ะทุกคนค่ะธกสนะเปิดเผยว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะซึ่งตรวจสอบแล้วยังมีกรอบวงเงินที่สามารถดำเนินการได้และธกสเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องค่ะแต่เป็นไปตามขั้นตอนค่ะธกสเนาะขั้นตอนของธกสนะคะซึ่งจะดำเนินซึ่งจะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดธกส ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะดังนั้นจะต้องรอบอร์ดนะคะว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่อ่านะคะทุกคนคะความคืบหน้านะเป็นเช่นนี้เนาะดังนั้นเรามาเอาใจช่วยกันมาลุ้นกันเนาะว่าธนาคารกลางธกสเนี่ยนะคะเขาจะเห็นชอบไหมอนุมัติไหมนะคะถ้าอนุมัติเนี่ยเชื่อเลยกับปึ๊บปั๊บนะคะธกสเขาจ่ายเงินเร็วอยู่แล้วเนาะไปตามจังหวัดสาขานู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆเนาะตามฐานข้อมูลของเขาที่มีอยู่แล้วนะคะแต่ทุกคนคะนะหากใครนะต้องการที่จะตรวจสอบสถานะการโอนเงินก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะมีลิงก์ให้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ หรือว่าทุกคนจะเข้าไปดูในคลิปเมื่อวานก็ได้นะซึ่งชาวนาคนนี้ได้ทำคลิปไปแล้วเนาะ มีการปักหมุดลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะถ้าขึ้นสถานะแบบนี้นะคะพอกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะแล้วกดคำว่าค้นหานะคะก็ก็จะขึ้น ฐานข้อมูลมานะคะว่าอยู่ระหว่างดำเนินการแบบนี้คือถ้าถ้าขึ้นตัวนี้สถานะตัวนี้แสดงว่าเรารอรับเงินได้เลยเนาะเอาใจช่วยกันทุกคนเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเรามาลุ้นกันนะวันนี้ไปเร็วมาเร็วนะคะเข้าเรื่องเร็วจบเร็วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวนาคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะอ๋อวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแต่ทุกคนค่ะถ้าเงินเข้าเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปดูที่แอปธนาคารธกสได้นะใครยังไม่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดไว้เลยเนี่ยชาวนาคนนี้ก็ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนค่ะนะนี่มีแอปของธกสเองเลยนะคะอ่าหรือว่าเราจะเรียกแอปมาอ่าแอปนี้ว่า บี เอ เอ ซี นะคะ Mobile นะคะธกส A Mobile นะคะ ลองดาวน์โหลดไว้เลย เงินเข้าเงินออกนะคะ เขาจะแจ้งเตือนเข้าตีหนึ่งตีสองก็แจ้งเตือนนะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ก็ได้นะคะ แอดไปที่ ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะคะ เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะ ความเคลื่อนไหวเงินเข้าเงินออกจะรู้เลยเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ